เก้าข้อจะทำอย่างไรให้เราเป็นผู้ที่ไม่กลัวจนให้เราร่ำรวยขึ้นเชคอุสมานคอมิสก็ให้กำลังใจในเรื่องนี้ว่าความกลัวจนเป็นเรื่องปกติเป็นโรคโรคหนึ่งแต่เราต้องหายารักษามาดูยารักษาทั้งเก้าข้อเพราะว่าเรื่องอนาคตเป็นเรื่องเกบเรื่องที่สัมผัสไม่ได้เราไม่ยังรู้ถึงนะครับข้อแรกก็คืออิสลาฮุลอะกีดะห์การปรับปรุงความรู้ในเรื่องราวของอัลลอฮ์ให้ดีเรื่องหลักศรัทธาให้ดีเพราะว่าผู้ศรัทธาถึงแม้ว่าไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรบนโลกนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถมีชีวิตต่อไปได้เพราะว่าเขาเชื่อว่าสวรรค์รออยู่และเขาเชื่อว่าการออกไปหาอาหารในแต่ละวันอย่างผู้ที่มอบหมายความไว้วางใจอย่างอย่างแท้จริงต่อพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยผู้ที่ตะวักกัลเนี่ยทุกครั้งที่ออกไปทุกวันจะได้ปัจจัยกลับมาอย่างที่นบีบอกจงใช้ชีวิตอย่างนกที่ออกออกไปหาอาหารยามเช้าอย่างท้องว่างและกลับมาในยามเย็นอย่างอิ่มท้องนะครับและใครก็ตามที่มอบหมายความไว้วางใจอย่างแท้จริงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถือว่าพอเพียงแล้วสำหรับเขาสองก็คืออัลอิสติอาซะห์การขอความคุ้มครองโอ้อัลลอฮ์โปรดอย่าให้ฉันจนเลยโปรดให้ฉันได้เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างดีโปรดให้ธุรกิจที่ฉันมีได้เติบโตโปรดให้ฉันได้ช่วยเหลือบริจาคในสังคมมุสลิมความจนนั้นพระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างมาและเมื่อเราขอความคุ้มครองความจนก็จะไม่ย่างกรายมาถึงพวกเรานะครับข้อที่สามการกล่าวอิสติฆฟาร์นะครับการขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอย่างที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์นูฮ์อายะที่สิบและสิบสองว่าฟะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบะกุมอินนะฮูกานะฆัฟฟารอยุรซิลิสสมาอะอะลัยกุมมิดรารอวะยุมดิดกุมบิอัมวาลิวะบะนีนวะยะญะอัลละกุมญันนาติวะยะญะอัลละกุมอันฮารอในครั้งก่อนๆเราก็ได้ยกอายะเหล่านี้ไปว่าข้าพระองค์ได้กล่าวว่าพวกท่านจงขออภัยโทษต่อพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านเถิดเพราะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษอย่างแท้จริงพระองค์จะทรงหลั่งน้ำฝนอย่างมากมายแก่พวกท่านและพระองค์จะทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานแก่พวกท่านและจะทรงทำให้มีสวนมากมายมากหลายแก่พวกท่านและจะทรงทำให้มีลำน้ำมากหลายแก่พวกท่านอัลกุรอานกำลังสื่อให้พวกเราเห็นถึงผู้ที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อย่างมากมายจะได้รับริซกีที่เพิ่มพูนนะครับอีกอายะหนึ่งวะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮาและไม่ว่าสัตว์ตัวใดที่เหยียบย่ำอยู่บนพื้นแผ่นดินเว้นแต่เครื่องยังชีพของมันเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์หมายความว่าสรรพสัตว์ทุกอย่างเนี่ยสัตว์ทุกชนิดนั้นอัลลอฮ์ทรงประทานริซกีให้กับพวกมันแล้วเราเป็นมนุษย์อัลลอฮ์ก็ประทานให้อยู่ดีลูกๆของเราอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดริซกีของพวกเขามาก่อนที่พวกเขาจะเกิดมาแล้วนี่คือข้อที่สามการขออภัยโทษข้อที่สี่ครับการขอดุอาแปลว่า อัดดุอามิฟตาห์อับวาบิกุลค็อยรการขอดุอาเป็นกุญแจเปิดประตูเปิดไปสู่ทุกประตูแห่งความดีนะครับอย่างดุอาที่ท่านรอซูลขอทุกเช้าอัลลอฮุมะซิดนีอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงเพิ่มพูนความรู้ที่มีที่ยังประโยชน์ให้กับฉันโปรดทรงเพิ่มพูนริสกีตอยยิบันที่ดีงามให้กับฉันปัจจัยยังชีพที่ดีงามและวะอามัลันมุตะกับบะลาและการกระทำการงานที่ถูกตอบรับหน้าที่พระองค์หรือว่าดุอาครอบจักรวาลร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนารโอ้อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของเราโปรดประทานความดีงามให้กับเราในโลกนี้และโลกหน้าและโปรดทรงคุ้มครองเราให้พ้นจากการลงโทษในวันกิยามะห์การลงโทษจากไฟนรกข้อที่ห้าอัตตะวักกุลมอบหมายความไว้วางใจอย่างแท้จริงต่ออัลลอฮ์ใครท่านมีธุรกิจท่านก็ทำให้เต็มที่และมอบหมายผลที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีความเสี่ยงใดๆในทางด้านเศรษฐกิจก็สู้ต่อไปแล้วก็ขออัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือครับข้อที่หกครับซิละตุรรอฮิมท่านรอซูลบอกว่าการที่ท่านได้เชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติท่านจะได้ทั้งสองสิ่งหนึ่งท่านจะได้ริสกีที่เพิ่มพูนสองอายุของท่านจะยืนยืนยาวขึ้นไปอีกข้อที่เจ็ดอัลอิกบาลอะลัลลอฮ์การหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ไม่ว่าจะทำความดีที่มากขึ้นเมื่อเรา มีความทุกข์เราละหมาดสุนัตให้มากขึ้นเราขอดุอาให้มากขึ้นซอดะกอฮ์ให้มากขึ้นทำความดีให้มากขึ้นอย่างบรรดาท่านนบีบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยก็ก่อนจะออกไปดาวะห์เรียกร้องผู้คนในแต่ละวันท่านก็จะละหมาดยามค่ำคืนเป็นสุนนะที่เราต้องฟื้นฟูกันนะครับละหมาดไม่กี่รอกาตไม่ได้ยากอะไรแต่ว่ายากตรงจะตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ขออัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือให้เราได้ทำความดีเพื่อความโปรดปรานของพระองค์ให้ง่ายขึ้นข้อที่แปดอัลอิห์ซานอิลัดฎออีฟช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าใครที่ช่วยเหลือพี่น้องอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาอินนัลลอฮะฟีเอานิลอับดิมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิแท้จริงอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือบ่าวตราบใดที่บ่าวช่วยเหลือพี่น้องของเขาข้อสุดท้ายข้อที่เก้าอย่าเป็นผู้ที่สุรุ่ยสุร่าย